มาเอาอยู่นี่เลยสองตาเมื่อวานนี่โอ้ยดอกเห็ดแต่งามบัดนี้อ้าจุ่มนี่แม่โอ้อืมโอ้ยดอกนี้ ดอกนี้สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพอกับอีสานบ้านดุงกับยายบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องพอกันในบรรยากาศตอนเช้าๆมาเก็บเห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาว่ามันเอาเบิดแต่เมื่อวานก็ยังหลงเหลืออยู่ดอกบักนี้เก็บมาแต่ผุนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็มีก็เริ่มมาถ่ายเนี่ยพี่น้องหามาเรื่อยๆโอ้ยมาขออยู่นี่จุ่มนางยางสวยเลยคุณนะโอ้งามงามงามโอ้อย่างสวยเลยพี่น้องคุณนะหมองนี่มีสองดอกงามๆคุณนะมีหมองละดอกสองดอกถ้าบ่บ่เห็นแต่เมื่อวานสิเป็นดอกประมาณนี้โอ้ดอกนี้เอาบ่ได้ละปาดอย่างงามเลยคุณหมู่นี้ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็เอาคือเก่าย่านเห็ดบ่เต็มตาสองดอกบักใหญ่เลย ว่ามันสิบ่มีหลงเหลือ อันเมื่อวานนี่เด้อนี่ ดอกอย่างง่ายเลย อันนี้บานแล้ว ดอกที่บ่เห็นเมื่อวานก็คือบาน โอ้ ดอก สวยๆพอแล้วสวยๆน้อง โอ้พี่ดอกสองดอกนึงนะ ปาดดอกนี้เอาได้บ่เนี่ย โอ้ย เป็นมันเนาะดอกบางไงก็บ่เห็น อ๋อมีสามดอกดิ อืม สามดอก โอ้ดอกนี้ ดอกนี้ยางงามเลย นี่มีสองดอกบานๆ เก็บเห็ดมานี่สิเป็นเห็ดเล่มเด้อ สิบ่ค่อยหลาย ขากระตัดออกประมาณนี้มองกินได้เลยพี่น้อง ก็จังเรียบร้อยไปเลย บริเวณเก็บเห็ด บริเวณเก็บเห็ดกับบ่ไข่บ่ไข่หลายจักไรกลัวๆนี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิเก็บน้ำคู่เด น้ำคู่กับบ่ไข่ออกหลายรอบนี่ ก็คือรอบก่อนๆ ถ้ามาหลุนเมืองรอบหนาถ้าฝนตกรอบหนาถ้าเห็ดจุ่มนี่เน่าเปื่อยพุ่นล่ะ ก็จังสิเห็นรอบหนาพี่น้องรอบนี้ก็บ่ใครเห็นหลายน้ำคู่ เพิ่นสิออกพื้นลาบซะก่อน โอ้ยขาหักซ้ำมาพอนี่มีหลายดอกเอิบอยู่พุ่นนะหลายพี่น้องจุ่มหนึ่งอย่างงามเลยสามดอกงามๆโอ้สี่ห้าดอกอยู่โอ้เกือบพ้นมาเห็นอืมอีกสองดอกงามๆหนึ่งโอ้อย่างสวยเลยคุณนะอย่างพอดีเก็บดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่เด้อโอ้ดอกบานสองดอกดอกดอกนุ่มๆก็ยังมีอยู่พี่น้องโอ้ยยังมีดอกเถามานำสวยสองดอกงามๆอันนี้กระตาซะก่อนงามดอกสองดอกตื่มกันเด้อเห็ดบ่มีเป็นหมู่มีเป็นดอกดอก โอ้ ดอกยางสวยเลย ตะเกียงแสบปุ่นนะ โอ้ยางสวย เดี๋ยวนี้ปุ๊กเกือบมันไม่เห็น เต็มตาแล้วเด้อ เก็บไปเก็บมาเทื่อละดอกสองดอกแต่จะเต็มตาแล้วหาสมือกันนั่งในบ้านเลย น้อยดอกสิพ่อเป็นโม แต่พ่อเป็นอันดอกสองดอก ดอกงามๆพุ่นน่ะ บรรยากาศคือมืดครึ้มจังซี่เสียเนาะ ฝนสิตกบ่เนาะ โอ้ มันเอเล่งัวเหยียบ นะ บ่ได้ บ่ได้ดอกเลย ยัง ปาดจุ่มนี่แม่ ปาดมันดีอยู่ในป่าหญ้าบัดนี้ นะ โมนี่คือสิเต็มตา วันเห็ดสิบ่หลายบ่ได้เอาตาใหญ่มา มาเล่มซื่อๆแต่ก็ยังมีหลงเหลือให้เก็บอยู่คือเก่า โอ้ยดอกเห็ดแต่งามบัดนี้ ซึบพูดนะพี่น้องโอ้ยจะมันงามคัก ดอกเห็ดไง เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย ตากระหังบ่ใหญ่ ดอกนี้เงาละ ละเด้อพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเด้อ จะพามาเก็บเห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดยูคา อยู่หน้าเจ้าของพี่น้อง อยากได้เต็มตาสวดตาคนละตาบ่ใหญ่ ว่ามันเห็ดสิบ่ เรือไหล มาเก็บมาเล่มเอาอันที่ลงเหลือเมื่อวานนี่ล่ะ มาเอาอยู่นี่เลยสองตาเมื่อวานนี่ วันนี้ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า เข้าบ้านก่อนบัดนี้บ่มีแนวใส่แล้ว